สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่น
Hello and welcome to Jaka.
5 โมงเย็น 25 นาทีนะครับ วันนี้คุยกันเรื่องการเมืองหลังเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้ซึ่งท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น 80 กว่าเขตเลือกตั้งนั้นไม่สามารถที่จะลงคะแนนได้นะครับ ปิดการลงคะแนน แต่ว่าอีก200 กว่าเกือบ 300 เขตลงคะแนนได้นะ
As we all know, yesterday there was chaos at
ครับ คิดเป็น จังหวัด 66 จังหวัดมีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าได้
lots of polling stations as
11 จังหวัดมีปัญหาอย่าง ที่เราทราบกัน
voters tried to
วันนี้เชิญสองท่านมี
cast their votes in the advanced elections,
2 มุมมองนะครับ ท่านแรกอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะครับ รองศาสตราจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ครับสวัสดีครับ
advanced voting.
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับ อดีตผู้อำนวยการสถาบันพระปกเกล้านะครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากร
We have two guests
รองศาสตราจารย์พร ชัยเทพปัญญาครับ
inside the studio with us.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ประวินเป็นคนที่ยืนยันเรื่องหลักหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง คนทุกคนเท่ากัน
Dr. Prawin
เพราะฉะนั้นพูดถึงการเลือกตั้งอาจารย์ประ
says that he
วินจะเห็นว่า
believes in the one
ต้องเคารพสิทธิ์ของทุกคนหนึ่งเสียง
man, one vote
การเลือกตั้งจึงมีความหมายตรงนี้และเป็นทางออกของประเทศ
policy because we need to respect everyone's vote.
อาจารย์พรชัยเห็นว่าขณะนี้ มวลชนกปปส.
This other professor
ก้าวข้ามเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมือง แล้วก็เห็นว่ามวลชนในขณะนี้ถือว่าเป็นมวลชนที่มีคุณภาพ ที่จะกำหนด ชะตาประเทศไทย
says that the
เชื่อ ว่าเดี๋ยวจะ
PDRC is leading the country in the right direction.
มีอำนาจพิเศษลงมาจัดการแก้ปัญหา อย่างนั้นใช่ไหม
สถาบัน ที่มีอำนาจ
สถาบันที่มีอำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งสุดท้ายก็จะวุ่นวายไม่มีทางออก อาจารย์มองอย่างนั้นใช่ไหมฮะผมถามอาจารย์ประวินก่อนก็แล้วกัน เมื่อวานนี้เห็นเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอาจารย์ยังยืนยันไหมฮะอย่างน้อยมีคนตายมีคนบาดเจ็บมีมวลชน มีคนที่มีความเห็นต่างกันพร้อมจะทะเลาะกันเนี่ยในหลายจุดอย่างน้อยก็กรุงเทพภาคใต้เนี่ย
ผมยังยืนยันอยู่นะครับว่าวันที่2เนี่ยควรจะมีการเลือกตั้งเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นหลักประกันว่าการเลื่อนเวลาออกไปแล้วเนี่ยความรุนแรงทางด้านการเมืองเนี่ยมันจะไม่ยุติเพราะสำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่ากปปสเนี่ยนะฮะด้วยความ เคารพอาจารย์ไม่ว่าจะก้าวข้ามอะไรไปแล้วก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลมหาประชาชนที่มีคุณภาพเลยก็ตามนะผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายคือ
He believes that the PDRC at the end of the day,
การต้องการที่จะสร้างสถานการณ์ของความที่ไม่สามารถปกครองได้ เพื่อให้เกิดการแทรกแซงของสถาบันอะไรก็แล้วแต่
what they are trying
เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยนะจะยื่นไปเลื่อนไป
to do is to cause
มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
a disturbance
มันไม่เกิด การเลือกตั้งเพราะว่ากลุ่มฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ต้องการการเลือกตั้งอยู่แล้ว
so that there is chaos in the country.
และผมคิดว่าการเลื่อนออกไปเนี่ยเท่ากับเป็นการต่ออายุให้กับกลุ่มกปปสเนี่ยยังคงดำเนินการทางด้านการเมืองอยู่แบบที่ผิดกฎหมายมาตลอดเวลานะฮะสร้างความวุ่นวายอย่างมาก
กำลังสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่สถานการณ์ให้มีอำนาจพิเศษเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องใช้การเลือกตั้ง เดินหน้าเท่านั้น
แล้วมันจะมีวิธีอะไรที่ดีกับการเลือกตั้งเหรอครับในเมื่อเป็นการที่คุณคืนอำนาจให้กับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศในการตัดสินนะครับเรื่องนี้เราดีเบตกันได้ยาวมากเลยทำไมเราถึงต้องให้มอบให้อำนาจให้กับกปปสเป็นคนชี้นำประเทศไทยความชอบธรรมคุณมาจากไหนใครเลือกตั้งคุณเข้ามาคุณภาพของคุณวัดกันได้ยังไง
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยผมเองน่ะเป็นหนึ่งคนที่ไม่สนับสนุนกปปส
And
ทำไมผมต้องให้สิทธิของผม
he doesn't support
มอบให้กับกปปสในการชี้นำ
the PDRC, and he doesn't see
ทางออกกับประเทศไทย
Why he should have to
อาจารย์ พรชัยไม่เคยขึ้นเวทีต้องย้ำตรงนี้ก่อน
ไม่เคย
place his trust in the PDRC.
แต่ แนวคิดเชื่อว่าต้องดำเนินการปฏิรูป ก่อนเชิญนะอาจารย์
PDRC's choice of
คือผมมองอย่างนี้นะเรื่องการเลือกตั้งผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะครับ คุณสรยุทธ์
people who will run the country,
คือวันที่2เนี่ยผมก็เห็นด้วยกับการเลือก ตั้ง
who will govern the country.
คือไม่ได้จบถ้าเลื่อนการเลือกตั้งไปเนี่ยมันจะคาราคาซังเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไอ้คำ
He's saying that we
ตอบหลังเลือกตั้งแล้วถ้าการเลือกตั้งไม่สำเร็จเนี่ยมันจะมี ปรากฏการณ์ที่สามารถจะให้คำตอบได้
อาจารย์เชื่อว่าการเลือกตั้งก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จและจะมี
He doesn't believe
ปรากฏการณ์ที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยรุ่ล่วงได้แ
that
ต่ถ้าสมมติเราเอาประเทศเนี่ยไปรอการเลือกตั้งอีก4
that they will be able to go ahead with the elections.
เดือนข้างหน้าเหมือนเอาประเทศเข้า
ฮะ
ICU คุณนึกออกไหมเหมือนโอ้โหประเทศเราป่วยไปแล้ว
อืมฮะ อืม
นะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้เลยรัฐบาลก็ไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยอาจารย์แต่ผมคนบริบทกันนะ
เออ เออ
อาจารย์ก็มองว่าให้เลือกตั้งเสร็จอาจจะตั้งรัฐบาลแต่ผมมองว่าการเลือกตั้งเสร็จล้มเหลวมันก็เกิดลักษณะที่รัฐบาลล้มเหลวแต่ผมไม่พูดว่า
เออ อืม
fail state นะเป็นความล้ม
เออ
And
เหลวของรัฐบาลเ
ครับ
the
สร็จแล้วเนี่ย
government will fail,
มันจะมีการต่อสู้จะมีปรากฏการณ์ที่เกิดความขัดแย้งทางสังคมอย่าง
and there will be
รุนแรง
so much
อืม
จนกระทั่งผลสุดท้ายเนี่ยอำนาจ
violence in Thai society that
ที่มันเป็นอำนาจทางทหารทางตุลาการมันจะเข้ามาตัดสิน นะครับผมคิดว่า
military power will take over.
มาตรงนั้น
อาจารย์เห็นด้วยกับแนวทางกปปสไหมเรื่องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
คือผมมองอยู่อย่างนี้นะครับถ้าในจุดจริงของกปปสเนี่ยเขาก็มองอยู่แล้วว่าถ้าการเลือกตั้งในช่วงนี้มัน
อืม
Asked if he believes in reform before elections.
หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วว่ารัฐบาลนี้จะเข้ามาได้
อืม
เพราะว่าอีกฝ่ายนึงไม่ได้ลงเลือกตั้งก็คือพรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกปปสเนี่ยจะต้องคัดค้านการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเต็มที่
He says, well, the Democrat Party has
อืม
เพราะว่าถ้าเลือกตั้งครั้งนี้ผลสุดท้ายก็ได้รัฐบาล
rejected the elections, so the PDRC will need to
เก่าเข้าไปมันก็เข้าไปสู่วงจรเก่า
reject the elections too.
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมาขัดขวางการเลือกตั้ง
อ่า
นะครับแล้วผมก็เชื่อนะผมมองข้ามว่ากปปสเนี่ยมองข้ามพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้ว
So there is no choice. They had to disrupt the
อืม
ถึงแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์
elections process.
ลงเลือกตั้งเลื่อนเลือกตั้งไปแล้วพรรคประชาธิปัตย์จะลงเนี่ย
อ่า
ผมก็เชื่อว่ากปปสเนี่ยก็จะไม่ยินดียินร้ายด้วยกับตรงนี้ก็จะขัดขวางการเลือกตั้งไปจนกระทั่งเกิดการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
อืม เพราะฉะนั้นมุมของอาจารย์คือกปปสในขณะนี้เนี่ย
หลุดแล้วหลุดจากพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ยังไงต้องคัดค้านการเลือกตั้งเพราะเดี๋ยวการเลือกตั้งจะเป็นการให้ความชอบธรรมคู่ขัดแย้ง
ครับ ครับ
คือรัฐบาลเพื่อไทยกลับมาอาจารย์
ทำมาแล้วให้ความชอบธรรมไม่ได้อย่างไรในเมื่อรัฐบาล สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยได้กลับเข้ามา
อืม
โดยได้รับเสียงส่วนใหญ่จากประชาชนก็ได้รับความชอบธรรมถูกต้องอยู่แล้วนี่
อืม อ่า
นะครับผมไม่เห็นว่ามีความเสียหายอะไรกปปสเนี่ยไม่ว่าจะก้าวข้ามพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วอะไรก็ตามแต่ผมว่า approach เนี่ยนะฮะ
อืม
การ ปฏิรูปทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้เริ่มจาก
He is condemning the PDRC's approach to all of this.
ความชอบธรรมอ่ะผมยังนึกไม่ออกนะว่ากลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในสังคมกำลังต้องการที่จะออกมานำการปฏิรูปเนี่ยแต่วิธีของคุณเนี่ยในการทำที่ผ่านมาอย่าง
อืม อืม
And
เมื่อวานนี้ผมก็เห็นในการใช้ความ
อืม
the
รุนแรงในการใช้ริดรอนสิทธิการเลือกตั้งของคนอื่นเนี่ยผม
method in which they are
อืม
กลัวนะ
อืม
ผมกลัวที่จะให้คนดีประเภทนี้เนี่ยเข้ามาปฏิรูป
leading this reform
อ่า
ประเทศ
อืม
แล้วผม กลัวว่ามันจะไม่มีใครมาปกป้องสิทธิของผม
is they're doing it the wrong way.
อืม
เพราะฉะนั้นผมขอคัดค้านเรื่องทั้งหมดเนี่ยแล้วผมก็ยังยืนยันว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นทางออกที่ดีสุดหลังจากนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
And he still insists that the
อ่าเชิญ
คืออย่างนี้
elections,
คุณสรยุทธ์ผมไม่
holding elections is the only way out.
ได้เห็นการเลือกตั้งไม่ ดีนะแต่การเลือกตั้งในบริบทของกฎหมายฉบับปัจจุบันเนี่ย
อ่า อ่า
มันไม่ดีมันไม่ถูกต้องผมถามคุณสรยุทธ์อย่างนี้ดีกว่าในชีวิตคุณสรยุทธ์เนี่ยเคยเลือกตั้งคนที่ต้องการไหม
อืม อืม อืม
เราเลือกตั้งคนที่พรรคการเมืองส่งมาทั้งนั้นนะ
อ่า
ผมไม่สามารถที่จะเลือกตั้งคนที่ผมต้องการได้เสรีชนไม่สามารถที่จะส่งคนลงเลือกตั้งได้ภาคประชาสังคมภาคส่วนอื่นๆไม่สามารถที่จะส่งคนลงเลือกตั้งได้
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นผลสุดท้ายเราเลือกตั้งเราเลือกตัวแทนของผู้อื่นมาในนามของพรรคการเมือง
อ่า
คุณนึกออกไหม
ยังไงฮะหมายถึงยังไงไม่ไป primary vote เหมือนอเมริกาอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่แล้วก็เราเลือกเนี่ยต้องสังกัดพรรค
เออ
และภาคประชาสังคมส่วนอื่นๆก็ไม่สามารถส่งผู้สมัครเข้าลงรับเลือกตั้งด้วยคือพูดง่ายๆเป็นระบบปิดที่ยึดโยงอยู่กับพรรคการเมืองเท่านั้น
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นตัวแทนชาวนาก็ไม่มี
ไม่ได้ไม่มีใช่
อะไรอย่างนั้นด้วยอะไรยังไงฮะ
คุณลองดูสิเป็นประชาธิปไตยมากี่ปีชาวนายัง ยากจนอยู่ยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นตัวแทนอย่างอาจารย์
อ่า
พูดเนี่ยบางทีมันมองดูดี
And he says that
งามนะครับ
if we do go ahead with the
มันมองดูใช้ได้
อ่า
elections, it's just
แต่ไอ้ผลตอบแทนในระดับ เป็นตัวความเป็นตัวแทนมันมีไหม
another vicious circle. We're just going round in
อ่า
ถ้าเลือกตั้งแล้วความเลือกตั้งแล้วบอกนี่คือการเลือกตั้งและมีตัวแทนแต่ความเป็นตัวแทนของผู้ที่เลือกตั้งเขาเข้าไปความยึดโยงไม่มีเนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาคิดแล้วก็มองดูการ
circles. We need change.
อาจารย์ปวินฮะเรื่องนี้
ปฏิรูป
แล้วก็
บอกว่าไม่ใช่ตัวแทนเป็นแค่ไปเลือกตัวแทนพรรค
มันจบ
ไม่ใช่ตัวแทนเราเชิญนะ
ถูก
ไม่แล้วกปปสเป็นตัวแทนของใคร
คือผมไม่เกี่ยวกับกปปสนะ
Now he's asking who the PIC is representing.
ไม่ผมไม่ได้ถามนะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการสิ่งที่กปปสต้องการเนี่ยคือหนึ่งไม่เอาการเลือกตั้งเพื่อต้องการปฏิรูปแล้วก
อ่า อ่า
They want to boycott the elections.
ปปสเป็นตัวแทนของใครในเมื่อคนทั้งประเทศส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาลงความเห็นแล้วเขา ต้องการการเลือกตั้ง
Now, who are they
อืม
แล้วคุณไม่ฟัง เสียงคนส่วนใหญ่
speaking on behalf of when
เหรอ
คุณไม่ฟังเสียงคน ส่วนใหญ่เหรอ
คือเอา
the majority of the
อาจารย์
อย่างนี้
people want to vote?
ผมเห็นด้วยอาจารย์นะ
อ่า
แล้วผมถามอาจารย์ ผ่านคุณสรยุทธไปว่า
ว่า
เราต้องเคารพคนเสียงส่วนน้อยนะที่เขาไม่อยากเลือกตั้ง แล้วก็คือ 5%
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไม่แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปห้ามคนอื่นห้ามไปเลือกตั้งอ่ะ
เอาอย่างนี้
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยผมเห็นด้วยนะ
อ่า ไม่เป็นไรเห็นต่างก็ได้ฮะว่ากันเต็มที่
ไอ้ตรงนั้น ไม่เป็นไรแต่ผมกำลังมองว่าไอ้ 5% คุณต้องเคารพ
But you really
อ่า
5% จาก
need to respect the voice of the majority, even if it's just
100% ของการที่คุณจะเปิด สภาได้เนี่ยคุณต้องเคารพ
อ่า
5%.
5% ที่เขาไม่ต้องการที่จะไป
อ่า
And he
ใช้สิทธิ์
อ่า
agrees that
นะครับเพราะฉะนั้น 5% ที่เขา ไม่ต้องการไปใช้สิทธิ์เนี่ยคุณก็ต้องให้เขา
they have no right to
สามารถที่จะไม่ใช้สิทธิ์ได้
obstruct the voting
อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาใช้สิทธิ์ของ
process,
5% แล้วเนี่ย
to block
สภาเปิดไม่ได้เนี่ยคุณ ต้องเคารพในสิ่งนั้นด้วย
the pathway of those wishing to vote.
อาจารย์ประ วินเมื่อสักครู่บอกว่าไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่เป็นไรจะเป็น 5% 10% ก็ได้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปขวางคนอื่นที่เขาจะไปใช้สิทธิ์
ผมไม่แคร์คุณจะไม่ใช้สิทธิ์มันเป็นเรื่องของคุณคุณจะบอยคอตเป็นเรื่องของคุณคุณเป็น
อ่า
5% ผมเคารพสิทธิ์ไงแต่คุณอย่าเลิศละเมิดสิทธิของคนอีก 95% ที่เขาต้องการการเลือกตั้ง คุณมีสิทธิ์อะไรไปละเมิดเขา
อันนี้ผมตอบแทนเขานะ
อ่าตอบแทนนะ
ครับคือผมตอบแทนกปปสคือผมมองดูว่า
เออ
ไอ้ตรงนี้เป็นการปฏิวัติโดยประชาชน เพราะฉะนั้นใน
อ่า
เงื่อนไขของการปฏิวัติเนี่ย
He's saying that this is a people's
อ่า
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเคารพสิทธิ์หรือไม่เคารพสิทธิ์
revolution. It's not about respecting
มันเรื่องของการต่อสู้ละเพราะฉะนั้นอาจารย์ครับ
the rights of people.
ถ้ามีการปฏิวัติ รัฐประหารโดยทหารขึ้นมาเนี่ยมันฉีกรัฐธรรมนูญเลยนะ
It's about a fight.
อืม
เพราะฉะนั้นฉีกรัฐธรรมนูญหมายความว่าไงลบล้างสิทธิ์ของ
So they are even ready to
คนทั้งประเทศทั้งหมดเลยนะ
อืมอืม
tear the constitution to
อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการอำนาจของประชาชนทุกภาคส่วนการส่วนร่วมต่างๆแต่นี่เขาแค่ไปยับยั้งการเลือกตั้งเท่านั้นเองส่วนเล็กๆเพราะฉะนั้นการปฏิวัติภาคประชาชนมันก็ระงับสิทธิ์บางส่วนของประชาชนเท่านั้นเอง
อ่า อืม
โดยการที่ยังไม่ฉีกรัฐธรรมนูญ
เพราะนี่คือการต่อสู้ปฏิวัติประชาชน
ครับครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ผมมีปัญหากับคำนี้มากปฏิวัติประชาชนใครคือประชาชน
He That he has a
อ่า
ประชาชนคือ 5% หรอที่เราพูดถึงหรือประชาชนอีก 95% ที่เขาต้องการการเลือกตั้ง
problem with the word People's Revolution. Who are the people?
อันนี้อาจารย์พรชัยบอกว่าเป็นมวลชนที่มีคุณภาพยังไงอ่ะ
พอ คืออย่างนี้ผมบอกให้ฟัง
อืม
คือมวลชนเนี่ยการปฏิวัติโดยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถปฏิวัติโดยประชาชนได้โดยทั้งหมด
อืม
ประชาชนบางครั้งเนี่ยนะครับถ้ามองดูในของไอ้ฝ่ายของมาร์กซ์เนี่ย
อืม
มันมีมวลชนที่ล้าหลังเพราะฉะนั้นต้องการนักปัญญาชนเป็นผู้นำ
อืม
นะครับ
ผมรับอันนี้ขอโทษฮะ
แทรกเลยนะ
ผมขอแทรกเลยผมรับอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นการสร้างวาทกรรมอีกแล้วนะฮะวาทกรรมไม่เป็นวาทกรรมว่าผมดีกว่าคุณ
เดี๋ยว ใจเย็น
And he says he
งั้นผมไ
อาจารย์
cannot accept this because
ม่ผมปกติผมยังอยู่ในอารมณ์ที่ควบคุมได้งั้นหมายความว่าผมจบปริญญาเอกเนี่ยผมเก่งกว่าคุณสรยุทธ์ใช่ไหมผมควรได้รับสิทธิ์2เสียงหรือเปล่า
they
แย้งขึ้นมา
เพราะผมคนมีคุณภาพนะ
ค้างไว้ตรงนี้ค้างไว้ตรงนี้อาจารย์ปัญญาอธิบายว่ายังไงฮะในการปฏิวัติประชาชนจะต้องมีมวลชน
because they have no right to make
นำ
decisions on behalf
ต้องมีปัญญาชน
of the less educated.
ปัญญาชนนำแล้วก็มีมวลชนล้าหลัง
มีมวลชนนำ ครับที่ติดตามมา เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะไปวัดประชาชนเนี่ยโดยที่จะไปสร้าง
วัดจำนวน
วัดโดยจำนวนตรงนั้นไม่ได้มันก็มองลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผู้นำนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย
เออ เออ
ผมขอต่อไปอีกนิดนึงนะ
เออเออ
เรื่องเสียงส่วนมากก็แล้วกันเพราะอาจารย์พูดถึง
เออ
95% นะครับคือเสียงส่วนมากเนี่ยถ้าปราศจากเหตุผลปราศจากจิตสาธารณะเนี่ยก็ถือเป็นการปกครองโดยฝูงชนนะเป็นม็อบรูไป
ฮะ เสียงส่วนมากอีกทีฮะ
ถ้าปราศจากเหตุผลปราศจากจิตสาธารณะ ก็อาจจะเป็นม็อบรูไปเป็นการปกครองโดยฝูงชน
อ้าวเชิญนะอาจารย์ปวิน
เสียงส่วนมากที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยแต่เขาต้องการการเลือกตั้งผมไม่เข้าใจว่าการที่ออกไปสนับสนุนการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีเหตุผลตรงไหนแต่กลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองมีเหตุผลออกไปคัดค้าน
He says that what
การเลือกตั้งคุณไม่อยากออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคุณมันเป็นปัญหาของคุณ
is wrong about wanting the
อืม
นะครับแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปและนี่มันคือเหตุผลของคนกลุ่มน้อยนะผมจริงๆผมบอกตรงว่าผมรับไม่ได้จริงๆนะครับกับไอ้เรื่องวาทกรรม
elections to go ahead?
อืม
นะครับการแบ่งแยกคนออกมาเป็นเพศนี้แล้วผมพูดหลายที่แล้วว่าเราเนี่ยอยู่ในศตวรรษที่21แล้ว
We're in the
อืม
นะฮะเรายังต้องพูดกันอีกเหรอว่าสิทธิ์ของคุณเท่ากับสิทธิ์ของผมว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยมันโง่มันไม่มีสิทธิ์ที่ได้สิทธิ์เท่ากับผมนี่เราจะต้องมาเถียงกันเรื่องนี้อีกเหรอ
21st century. Do we still need to define
คือ
ความเป็นมนุษย์มันอยู่ตรงไหน
equal rights?
แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาเนี่ยไม่มีความตื่นตัวทางด้านการเมืองว่าเขาเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านการเมือง
How do you know that these people are not
คนพวกนี้ผ่านวิกฤต ทางด้านการเมืองมาเยอะแยะมากรวมถึงความรุนแรงด้าน การเมืองที่เกิดขึ้นที่ราชประสงค์
educated enough to make their own decisions,
คุณมีสิทธิ์อะไรที่ ไปบอกเขาว่าคุณไม่มีสิทธิ์เท่าผมเพราะคุณเนี่ยไม่ใช่ปัญญาชนโอ้
their political decisions?
my god
คือผมว่าตรงเนี้ยผมไม่ไปโต้เถียงกันนะครับเพราะว่า
เออ บอกกับผมบอกกับผม
มันจะเข้ามาไอ้เป็นแนวคิดเดิมๆคือไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันไม่ใช่เป็นการละเมิดสิทธินะมันเป็นการต่อสู้กันทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การ
เป็นแนวคิดอาจารย์เองฮะ อืม
ต่อสู้ก็คือจะไม่ให้มีการเลือก
He says it's a political battle.
ตั้งเกิดเพราะฉะนั้นไอ้การจำกัดสิทธิ์เนี่ยหรือไม่ให้สิทธิ์เนี่ยเป็นการจำกัดสิทธิ์ไม่ให้สิทธิ์เพียงชั่วคราวเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่การปฏิรูปและหลังจากนั้นโอเคคุณได้ใช้สิทธิ์อย่างสมบูรณ์และเป็นสิทธิ์ที่สง่างามสวยงามแล้วก็สามารถสร้างสังคมในฝันได้
เออ อ่า อ่า เอออาจารย์
มันเป็นคำสวยนะที่บอกว่าอันนี้มันเป็นสิทธิ์
ระงับสิทธิ์ชั่วคราว
ทราบชั่วคราว
ไม่ความชอบธรรมอยู่ไหนอะ
He says that
คุณเอาความชอบธรรมในการระงับสิทธิ์คนอื่นมาจากไหน
It's just not right. You cannot
ใครให้สิทธิ์คุณผมไม่ให้สิทธิ์นะ
เอาอย่างนี้
คุณเอาสิทธิ์ผม
to make the
อาจารย์สมมติ
ให้คุณเอาสิทธิ์ผมไปได้ยังไงอะ
decision on behalf of
อาจารย์เห็นด้วยกับกปปสเอาความชอบธรรมมาจากไหน
the less
เอาความชอบธรรมมาจากไหนคุณมีคนแค่หยิบมืออะมวลมหาประชาชนมันก็ไม่ใช่ประชาชน
educated.
เอาอย่างนี้ผมถามคุณต่อกันแล้วกัน
ถามผมผ่านผม
ปฏิวัติเนี่ยเอาความชอบธรรมมาจากไหนแล้วทำไมถึงมีความชอบธรรมความชอบธรรมมันจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว คณะปฏิวัติรัฐประหารส่วนใหญ่เวลามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยไอ้ความชอบธรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะมันเกิดได้หลังจากคุณปกครองแล้วสามารถปกครองโดยการสร้างความชอบธรรมให้กับประชาชนหรือเปล่า
แปลว่าอาจารย์กำลังบอกว่ารอคุณสุเทพชนะความชอบธรรมมันก็จะมา
ใช่พอเปลี่ยนแปลงแล้วมันมาเอง ก็คุณ จะไปรอชอความ
So he says that
ชอบธรรมตรงนี้มันยังไม่มีหรอกเพราะมันยัง
เพราะนี่เป็นช่วงการต่อสู้
Suthep
มันช่วงการต่อสู้
change.
ไม่แล้วคุณจะชนะด้วยวิธีอะไรล่ะคุณ
ครับ
Now, how are you going to?
ไม่เล่นตามกฎกติกามารยาทแล้วคุณอยากจะ ชนะ
You're not going to win
ขณะที่คุณเขาเล่นตามกฎกติกา
by respecting the laws while the rest of
มารยาทน่ะ ทำไมเราต้องให้สิทธิพิเศษของคุณกับคุณสุเทพในการที่ไม่เล่นตามกฎกติกามารยาทแล้วอยากก้าวขึ้นไป
the population is respecting
เป็นผู้นำ
the law.
สิทธิ์อยู่ตรงไหน
คืออย่างนี้ถ้า
แล้วมาอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับการปฏิวัติเนี่ยความชอบธรรมมันไม่มีแต่หลังจากนั้นมันถึงมีความชอบธรรมผมไม่เคยนะในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนวิชารัฐศาสตร์ว่าการปฏิวัติทุกครั้งหลังจากนั้นจะมีความชอบธรรมมันไม่เคยมีความชอบธรรมหรอกความชอบธรรมอย่างเดียวนั้นคือการที่คุณได้รับอานัตจากประชาชน
ได้ครับ เอาอย่างนี้การเปลี่ยนแปลงในโลกนี้คุณสรยุทธ์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ไม่มีการ อะไรไม่เชื่อฟังรัฐบาลการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งประเทศอเมริกากว่าจะหลุดออกมาจากประกาศอิสรภาพจากอังกฤษได้เนี่ยก็ต้องประกาศอิสรภาพถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการประกาศอิสรภาพของมวลชนในกลุ่มหนึ่ง
ไม่แต่คุณต้องดูจุดมุ่งหมายของคุณด้วยว่าจุดมุ่งหมายในประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นการโค่นล้มระบอบที่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยขณะที่พรรคเพื่อไทยผมไม่ได้บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ perfect มันยังมีปัญหา คอร์รัปชัน อยู่ผมเข้าใจแต่วิธีการที่จะ
It's not saying that Pheu Thai Party is the
ผลักดันโค่น ล้มรัฐบาลเช่นนี้เนี่ยในทางที่
perfect party.
มันผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นความชอบธรรมตรงไหน
This is the wrong way
เดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงรัฐบาลเพื่อไทยไม่ชอบธรรม
คือถ้า คืออย่างนี้ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะอาจารย์
of trying to get rid of the problem.
พูดประชาธิปไตย มาถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ ได้เลือกตั้งนานแล้วนะเพราะผมมองบริบทของสังคมไทยเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะผมบอกแล้วว่า
This is not how you do it.
ผมเลือกเนี่ยผมเลือกเฉพาะคนที่ผู้แทนมาจากพรรคการเมืองเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถเลือกมีโอกาสเลือกอื่นๆได้เลย
แต่ว่าอาจารย์ถามเมื่อสักครู่ว่ากปปสไปยึดความชอบธรรมอะไรมา ก่อนที่จะมาบอกว่าประชาชนต้องเป็นอย่างนี้1 2 3
เอาอย่างนี้ผมมองดูนะสัดส่วนของประชาชนที่เขามามีส่วนร่วม
ชุมนุม
นะครับไม่ต้องมา ดูองค์ประกอบในสังคมเนี่ยเราจะมามองดูองค์ประกอบโดยเฉพาะเชิงปริมาณที่ปราศจากคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้มันก็ต้องมองดูองค์ประกอบมันมีสัดส่วนกันยังไงในสังคม
ไม่คุณภาพอยู่ตรงไหนแล้ววัดกันยังไง
อาจารย์หยุดก่อนคือยังไงอาจารย์กปปสมีองค์ประกอบของมวลชนและประชาชนคุณภาพยังไง
ก็เอาอย่างนี้นะครับถ้าถามผมเนี่ยนะสภาในฝันผมเนี่ยนะแทนที่จะให้การเลือกตั้งอย่างปัจจุบันเนี่ยผมมององค์ประกอบจากทุกภาคส่วนของสังคมตัวแทนชาวนาตัวแทน เกษตรกรผู้นำในประชาสังคมภาคส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเป็น
คือไม่ใช่เป็นสภาของนักการเมืองเท่านั้นแต่เป็นสภาของกลุ่มอาชีพต่างๆ
ใช่เพ ราะสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมาดูดีนะครับว่ามาจากการเลือกตั้งเสียงส่วนใหญ่แต่ผมถามว่าเฮ้ยคุณเลือกได้อะไรผู้แทนราษฎรในลักษณะเดียวพันเดียวเท่านั้นเองแล้วก็มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงสร้างประเทศที่ดีขึ้นมาถ้าไอ้สิ่งที่สมมติฐานของอาจารย์ถูกต้องเนี่ยผมถามว่าชาวนาทำไมยังยากจนอยู่มีผู้แทนไม่ได้กี่ชุดล่ะ
องค์ประกอบที่มีคุณภาพอาจารย์
วัดกันยังไงล่ะวันนี้ผมก็กลับมาเรื่องการวัดกันยังไงอีกสมมติว่าผมเนี่ยผมไม่เอาอ่ะ ใครจะฟังเสียงผมอ่ะผมไม่เอาไอ้กลุ่มนี้ขึ้นมาที่คิดว่าเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพเนี่ยนะฮะแล้วใครจะฟังเสียงผมผมไม่เอาคุณเป็นตัวแทนจากใคร และผมถามแค่นี้ ไม่มันไม่
ถ้าเขาไม่เอาอาจารย์ปวินไม่เอามีคนจำนวนหนึ่งไม่เอาแล้วทำไง
คนอีกจำนวนมากที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ประเทศเนี่ยที่เขาไม่เอาอ่ะแล้วจะเอาไงอ่ะองค์ประกอบไอ้ที่เป็นคนดีมากๆใครเลือกคุณเข้ามาความดีคืออะไรทำไมคุณต้องเป็นคนดี เนี่ยข้อเสนอของอาจารย์เนี่ยผมกลัวมากๆบอกตรงๆเพราะมันเป็นข้อเสนอที่มันทวนกระแสประชาธิปไตยที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก
กลัวว่า
ในที่สุดแล้วเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าการเลือกตั้งใน equal ประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยเนี่ยจะไปไม่รอดถ้าไม่มีการเลือกตั้งซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเป็นตัวแทนของเสียงจำนวนมาก สิ่งที่อาจารย์กำลังเสนออยู่เนี่ยที่มันน่ากลัวคือว่าคุณไม่เอาการเลือกตั้งคุณต้องการหยิบเอาบุคคลจากหลายๆหลายๆหน่วยงานขึ้นมาซึ่งคุณแอสซูว่าเขาเป็นคนดีมองตรงเนี่ยใน สังคมนี้เนี่ยผมกลัวคนดีมากกว่าผมกลัวคน
And you cannot assume
คือ
ชั่ว
กลัวคนดีเปล่าคนชั่วอีกนะเอา
ไอ้ตรง คือตรงนี้
that these people are good people.
คือว่า มันโต้เถียงกันมาเยอะแล้วข้างนอกก็ เถียงกันมาเยอะแล้วเอาตรงนี้ผมพูดอย่าง
He says that he's personally afraid of these
นี้ดีกว่า การเลือก ตั้งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้แต่ที่มันดีงามเนี่ยนะครับมันจะต้องมีกติกามารยาทใหม่
so-called good people more than he is of evil people.
ถ้าไม่มีกติกามารยาทใหม่แล้วเนี่ยองค์ประกอบเดิมๆเนี่ยแล้ว ก็ได้นักการเมือง
He says we need to come up with new rules because the current one
เดิมๆผมถามคุณสรยุทธ์ว่าคุณยอมรับไหมเราประเทศเรามีปัญหาเนี่ยที่มันคอร์รัปชัน โกงกินเนี่ย
doesn't work.
เพราะนักการเมืองหรือเปล่าประเทศเราจะพังพินาศลงเพราะนักการเมืองหรือเปล่าแล้วยังเอาบริบทไอ้ความเท่าเทียมกันโดยปราศจากเหตุผลปราศจากสติปราศจากความนึกคิดเนี่ยแล้วผมถามว่าประเทศเราจะอยู่กันยังไงจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรือให้นักการเมืองเข้ามาโกงกินประเทศอยู่นี้ตลอดเวลาหรือเปล่ามันก็ต้องมีสติในการที่กลับคืนมาการที่มองดูประเทศและการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีระเบียบแล้วก็มีคุณภาพ
The current ones don't work.
แต่ทำไมต้องเป็นกปปส.ทำไมต้องเป็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งที่พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็มีชนะติดหลังในหลายเรื่องเกี่ยวเรื่องคอร์รัปชันผมเนี่ยใช้คำพูดกับคนคนหนึ่งที่เคยพูดมาเนี่ยเราจะทำความสะอาดบ้านแต่เราผ้าคีริ้วมาทำความสะอาดนะฮะจะจับโจรแต่เอาโจรมาจับโจรนะมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยในสิ่งที่คุณกำลังบอกคุณต้องการที่จะลบล้างระบบไอ้ปัญหาคอร์รัปชันแต่คุณเอาคนที่เคยมีความเกี่ยวพันกับการ
นี่
And he's saying that
คอร์รัปชันเนี่ยมาแก้ไขปัญหา
why
ผมนึกมันไม่ ออก
should we trust Suthep Thaugsuban, who was a
ทำไมอาจารย์พรชัยถึง เชื่อถ้าอย่างนั้น
คืออย่างนี้
former Democrat Party member,
ผมไม่ได้มองดู คุณสุเทพนะ
เป็นมองเป็นกปป ส
ผมมองกปส
also charged with corruption?
แต่คุณสุเทพก็คือกป
เข้าใจ
ผมมองแนวคิด
ปสนี่
เพราะว่าสิ่งที่ผมมองเนี่ยผมมองดูมวลมหาประชาชนนะผมมองดูแนวคิดโดยส่วนรวมเพราะฉะนั้นตัวคุณสุเทพเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนตัวคุณสุเทพเองเนี่ยการขับเคลื่อนเนี่ยผมว่าการขับเคลื่อนผ่านมวลมหาประชาชนเท่านั้นเอง
อาจารย์เชื่อว่าคุณสุเทพเป็นเพียงตัวแทน
ครับเป็นตัวแทน
ของมวลชนที่มีความเชื่อแบบที่อาจารย์บอก
ครับ
เท่านั้นเอง
แล้วก็เกิดจากการกระทำของรัฐบาลที่สามารถที่จะสร้างกระแสมวลมหาประชาชนที่เกิดขึ้นได้เพราะตัวคุณสุเทพเองเนี่ยไม่ได้สามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้
ไม่ใช่เป็นผู้นำสั่ง1 2 3 4 อาจารย์พรชัยบอกตอนนี้มันเป็น
ไม่ใช่ตัวสุเทพไม่ใช่ตัวคุณสุเทพ
มวลมหาประชาชนแล้วไม่ใช่ตัวคุณสุเทพอาจารย์ปวิน
ไม่ใช่
อะไรคือมวลมหาประชาชน
ก็คนออกมาชุมนุม
เอาผมนับให้กันแล้วกันเอาแก้รัฐธรรมนูญนะครับนิรโทษกรรมเรื่องจำนำข้าวเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมดไอ้นี่คือเป็นปัจจัยที่สร้างมวลมหาประชาชนไม่ใช่ตัวคุณ
อ๋ออันนี้คือที่สร้างมวลมหาประชาชน อาจารย์
อะไรคือระบบ
สุเทพ
check and balance คนพวกนี้เนี่ยเข้ามาแล้วก็เคลมว่าอยากจะทำ1 2 3 4 อะไรที่จะเข้าไปตรวจสอบเขาหน่วยงานไหนจะเข้าไปตรวจสอบเขา
อืม
นะฮะแล้วเขามีสิทธิ์เขาได้รับสิทธิ์อันนี้เนี่ยเข้ามาจากใคร
อืม
ผมไม่ให้สิทธิ์อ่ะผมกลับไปเรื่องเดิมอีกแล้วเนี่ยคือในสุดแล้ววันความชอบธรรมมันอยู่ไหนอ่ะทำไมคุณอ้างตัวขึ้นมาว่าคุณเนี่ยมีหน้าที่ในการเข้าไปล้างไพ่ทั้งหมดเพื่อแทนให้มันเกิดดีขึ้นโดยที่คุณเนี่ยละทิ้งกติกาทั้งหมด
อาจารย์พรชัยบอกมีคนจำนวนมากเหมือนกันมวลมหาประชาชนเชื่ออย่างนั้น
แล้วทำไมเราต้องฟังล่ะ เอ้า
ที่ต้องเปลี่ยนแปลงก่อน
แล้วทำไมเราต้องเชื่อเพราะเขาได้ความชอบธรรมมาจากไหนอ่ะ
ทำไมต้องเชื่อล่ะในเมื่อคนส่วนใหญ่บอกเขาจะเอาเลือกตั้งแบบเนี้ยอาจารย์
คือ <laughs> มันจะซ้ำไปซ้ำมา
ไม่ซ้ำนะฮะนี่กำลังแลกเปลี่ยนกัน
เอาไม่ซ้ำนะผมกำลังพูดว่าอย่างนี้นึกถึงปฏิวัติกันแล้วกันปฏิวัติผมก็ไม่เห็นว่ามวลมหาประชาชนต้องการออกมาชัดเจนประชาชนก็ไม่ได้ความสนับสนุนอย่างชัดเจนแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยถ้ามันทำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยคนก็รับได้ เพราะฉะนั้นไอ้การตรงนี้เนี่ยผมว่ามันอย่าไปพูดการเลือกตั้งเป็นหลักถ้าพูดถึงการเลือกตั้งที่เราไปเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่ได้คำตอบไปสู่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ประเทศเราดีขึ้นได้ถ้าเรามาติดชะงักกับไอ้มายาคติของการเลือกตั้ง เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยมัน
And that's all the time we have for this evening's program.
ไม่ใช่ไอ้
Thanks for tuning in. See you at the same time tomorrow evening.
ตัวประชาธิปไตย โดยเนื้อแท้มันเป็นการคัดสรรคนเข้าไปทำงานแทนปวงชนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งแล้วเขาเข้าไปทำอะไร
Good night.
อย่าไปยึดติดกับมายาคติเลือกตั้งอาจารย์ปวิน
อย่าเลือกใช่
บอกสั้นๆแล้วกันนะฮะมายาคติเนี่ยคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ไม่สามารถแข่งขันในเกมของการเลือกตั้งนะครับเลยต้องจำเป็นต้องใช้ระบบที่อยู่นอกเหนือการเลือกตั้งออกมาสร้างแรงกดดันให้รัฐบาลโดยการสร้างวาทกรรมของการคอร์รัปชันทั้งที่นักวิชาการอย่างพวกเราเนี่ยทราบกันอยู่ว่าการคอร์รัปชันมันมีทุกยุคทุกสมัยไม่ได้หมายความว่าผมรับไม่ได้ว่ายอมรับได้กับการเลือกกับการคอร์รัปชันแต่ว่ามันไม่ใช่พอยต์ก็คือว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งนำไปสู่กปปสเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้ในเกมของการเลือกตั้ง
แต่อาจารย์พรชัยบอกมันไม่ใช่เขาก้าวข้ามแล้ว
เอางี้ ผมเนี่ยอยากให้เลื่อนเลือกตั้งไปนะถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้อยากให้เลือกตั้งไปและอยากให้พรรคประชาธิปัตย์ลงแล้วจะได้เห็นว่าพวกนี้เลิกไหม เพราะผมมั่นใจว่าเขาไม่เลิก
ซึ่งอาจารย์คิดว่าเขาก้าวข้ามแล้ว
เขาข้ามไปแล้วไง
อย่าไปยึดติดกับประชาธิปัตย์
เพราะถ้าคุณสรยุทธ์ยังพูดเรื่องพรรคประชาธิปัตย์อยู่เนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจแล้วเขาจะคิดว่าเกี่ยวโยงกับคุณสุเทพกับพรรคประชาธิปัตย์
น่าเสียดายเวลาหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะแลกเปลี่ยนกันสั้นๆต่ออีกนิดหน่อยเรื่องหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงกับอาจารย์ยืนยันว่าถ้าจะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงต้องมีฝ่ายนำ นะฮะแล้วก็มีมวลชนตามอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านตรงนี้นะฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับ